โอ้ยบรรยากาศสุดยอดเลยตอนนี้อยู่ที่ไหนคะน้องรี
บ้าน Mountain View ค่ะ
ตอนนี้นะครับน้องน้ำแกงกำลังจะรอดูเจ้นี่เจ้ขึ้นไปแล้วเห็นไหมเจ้ขึ้นไปบนสไลเดอร์แล้วเอามาเลยนิด
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการช่องน้ำพริก จี๊ดจ๊าดค่ะ
โอ้โหบรรยากาศสุดยอดเลยตอนนี้อยู่ที่ไหนคะน้องรี
บ้าน Mountain View ค่ะ
อยู่ที่จังหวัดอะไรคะ
เชียงราย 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 เชียงราย
อยู่ที่ชลบุรี
ชลบุรี
พัทยา อาทิตย์นี้ทำอะไรคะ
พาพี่ๆมาเที่ยว
พี่ๆนี่คือพี่ๆที่ไหนคะ
พี่ๆทำงานค่ะ
ของใคร
ขอบคุณแม่หนูค่ะ
อะไรบ้างจากบริษัทอะไรบ้าง
จาก
พิคเนศวรอะไร
พิคเนศวรเทวาลัยแล้วก็พิคเนศวรเทวาลาดู แล้วก็ Little Angel ค่ะสามอ่ะ
บ้านนี้มีความพิเศษยังไงเข้ามาหนูตื่นเต้นกับอะไรมั่ง
หนูเล่นสนุกปี้ไปแล้ว
<laughs> สนุกเหรอมีโต๊ะสนุกด้วย
หนู
แล้วสไลเดอร์ไม่ตื่นเต้นเหรอใหญ่ขนาดนี้
ตื่นเต้นสิหนูกำลังจะไปเล่นเลยค่ะ
ฮะ เหรอคะแต่ว่าเดี๋ยวจะพาชมห้องพักก่อนว่าห้องพักนี้ใหญ่มากมีทั้งหมด4ห้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าเกิดทำห้องพักเสร็จแล้วแล้วพี่จะกระโดดน้ำให้ดู
ไปดูก่อนเลย
ตาดูปูสิคะ
น้ำพริกมาดูนี่เร็ว
เป็นนี่แหละเอากี่โล
เป็นดีกว่าน่ากินไหมคะ
เอากี่โลดี โลนึงประมาณ22 23ตัว2 โล
อันนี้อะไรคะ
ปูค่ะ
ปูอะไรคะ
ปูลายค่ะ
ปูม้า <laughs> รู้จักไหม
อ๋อปูม้าเอาไว้ทำปูปลาร้า
ว้ายไม่ใช่ ปูม้าร้องไงคะ
ปูม้าก็ร้องหา
ปูม้าก็ร้อง
หนูกับปูจ้องตากัน
เหรอ ตลาดคนเยอะมากเลยใช่ไหมครับลูกฮะ
ป้าดู
ปูเดินเหรอ หนูจะกินหอยอะไรบ้างนะน้ำพริก
หอยกินหอยเหมือนที่อย่าง
หอยอะไรนะคะที่หนูอยากกิน
หอยเต่าเต่า
<laughs> ร้านนี้หอยอะไร
หอยแมลงภู่
เหรอคะ
หนูน้องน้ำพริกมาขายปังกรอบซื้อปังกรอบหนูเราพี่จะรวยซื้อปังกรอบหนูเราพี่จะถูกหวยซื้อปังกรอบ ว่าบัตรรับไม่รับไม่เป็นไรไปแล้วสวัสดีค่ะ รักนะคะ
นะคะ น้องน้ำพริกน้องน้ำพริกเอาน้ำพริกมาชิมหน่อย
มาร้องเพลงขายแต่ว่าขนมปังก็ขายหมดไปแล้ว
ไม่ได้ชิม
นี่มาถึงยังคะ
ถึงแล้วค่ะดูสไลเดอร์ดิคะ
โอ้โหเสียงดังฟังชัดเลย เป็นไง
เล่นเลย
มีอะไรบ้างเนี่ยฮะ
เยอะแยะเลยค่ะนี่ค่ะ
ห้องแรกก็นอนนี
พี่น้ำพี่เดือนนะคะนอนได้4
่
คนแต่พี่น้ำพี่เดือนนอนด้วยกัน
ใช่มีห้องน้ำในตัวด้วยใช่ไหมสะอาดสะอ้านช่วย
เดี๋ยวก่อนที่จะพาไปดูห้องครัวนะคะ
ดูห้องโถงก่อนได้ไหมอ่ะเนี่ยห้องโถงอ่ะมีอะไรบ้างตรงเนี้ย
โอ้โหมีไฟค่ะ ดูค่ะ
โอ้มีไฟเทคด้วย
แล้วก็มีน้ำแกงกับพี่นิดสุดสวย
ใคร เย้ แล้วนี่เป็นอะไรคาราโอเกะด้วยเหรอ
ค่ะ
นี่มีไมค์ ต่อไป ไปห้องไหนก่อน
ไปห้องต่อนะคะห้องของ
พี่ก้อยกับพี่กิฟ
พี่ก้อยนะคะ
โอ้ใหญ่โต
อันนี้ของพี่ก้อยเพราะว่าพี่ก้อยชอบดา
ครับ ใหญ่กว่าตะกี้นะมีห้องน้ำในตัวใช่ไหมพาไปดูห้องน้ำหน่อยสิ
ค่ะเพราะหนูฉี่ไปแล้วด้วย
<laughs> ฝากรักไว้ด้วย โอเคฝากของทุกอย่างเรียบร้อย
ไม่มีต้อง ห้องครัว เย้ พี่ๆค่ะขอแนะนำให้รู้จัก
ใครบ้างคะ
พี่เดือนค่ะ
ไหนพี่เดือน
พี่น้ำค่ะ
ไหนพี่น้ำ
พี่ก้อยค่ะคุณแม่ค่ะพี่กิฟค่ะหมดแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้แนะนำเร็วขนาดนี้กล้องตามไม่ทันแล้วค่ะ
อันนี้คุณแม่นะคะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่กิฟนะคะ
นี่
ค่ะ
หอยอะไร
หอยแครง
จริงป่ะ
ทรายเต็มหมดเลยจ้ะหนูล้างออกมากี่ละ
เรากำลังทำอาหารทะเลกันมีอะไรบ้างน้ำพริกดูสิ นี่พี่กำลังทำอะไรอยู่
อันนี้กุ้ง
มีปูด้วยดูปูดูปูดูปู
หนูอยากกินปูแม่ทำให้หน่อยค่ะ
ใจเย็นเย็น
นี่นะคะคุณแม่หนูกลัวมีด
เดี๋ยวเราไปดูตอนกินกันดีกว่าตอนนี้ให้พี่ๆเขาเตรียมก่อน
ค่ะ
เหลืออีก2ห้องไปดูห้องพี่เบลสิ
นี่ไงคะห้องพี่เบลพี่เบล พาแฟนมาด้วยก็ดีนะคะ
อิ้ว เฮ้ยพี่เบลถามว่าคนไหนครับ ชื่อหายแล้ว
คนที่อยู่กับพี่เบลนั่นแหละค่ะ
เฮ้ยบ้าคนไหนชื่ออะไร
ชื่อ
ชื่ออะไรชื่ออะไรนะชื่ออะไร
อะไรไม่รู้แต่หนูจำได้ว่า
ชื่ออะไรออกพูดมาสักชื่อนี้ที่จำได้
จำไม่ได้เลย
โอ้นี่ห้องน้ำมีห้องน้ำในตัว
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นห้องอีกหนึ่งห้องห้องสุดท้าย
ห้องหนูค่ะพิเศษกว่าห้องใคร
โอ้โหเพราะอะไร
เพราะว่าดูในห้องน้ำ
ห้องนี้คือห้องใหญ่สุดใช่ไหมครับสามารถเดินออกทางนู้นก็ได้ มีอะไรอ่างอะไร
อ่างกุชชี่
จากอ่างอะไรนะ
อ่างกุชชี่
จากกุชชี่ ชิลไหมคะ
ชิล
โอ้ทำไมชีวิตชิลขนาดนี้เนี่ยพร้อมจะสนุกหรือยัง
พร้อมแล้วโดดน้
เปลี่ยนชุดเลยดีกว่า นี่สไลเดอร์ยักษ์มาก ใหญ่โตใช่ไหมคะ โอ้โหข้างบนนี้เป็นที่ตากผ้าหรือเปล่า ให้ป๊าลงก่อนได้ไหมคะ
ำได้ค่ะ
ป๊าไปรอรับหนูก่อน test ก่อน test ก่อนว่า work ไหม โอเคอยู่นะ โอ้ โอ้ยป๊าเจ็บขาเลย เพราะว่าโค้งแรงไปหน่อย โค้งแรงไปหน่อย ชูชีพโอเคไหมคะ น้องเลียม ยา อามิก ยังไงเราอ่ะ อันนี้ น้ำพริก เร็วโอ้ยว่ายเก่งด้วย
เดี๋ยวน้องน้ำพริกจะไปขึ้นเดี๋ยวน้ำพริกจะกระโดดลงนะคะ หนูลอยตามป้าได้
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
ตอนนี้ก็ได้ เวลาเปิดตัวน้ำแกง
เย้ หน้าหนูฮาเหมือนกันนะเวลาไม่มีผม รัดจนหน้าเป็นอย่างเงี้ยมันรัดไปเปล่า เย้ เงินน้ำเหลือเกินเย้เย้ เล่นน้ำสระครั้งแรกครับของน้องน้ำแกง
จะเล่นตะลูดไหมคะ
ในอายุ7 เดือนนะครับ
ป้าจ๋าให้น้องเล่นตะลูดได้ไหม
แรงไป เจมันใหญ่เลยใช่ไหมลูกเจมันใหญ่เลยใช่ไหมครับ ตอนนี้นะครับน้องน้ำแกงกำลังจะรอดูเจ้นี่เจ้ขึ้นไปแล้วเห็นไหมเจ้ขึ้นไปบนสไลเดอร์แล้วเอามาเลยนิด น้องตกใจน้องแบบโหเจ๊ทำได้ไงอ่ะผมอยากเล่นบ้าง
หนูเล่นไม่ได้มันแรง
ไป เย้
ดูทำหน้า
เย้ ไว้ครับพี่เบลไว้ไว้ไว้ เออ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 โชว์หน่อยโชว์หน่อยดิ โชว์หน่อยโชว์หน่อยดิโชว์หน่อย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 โอ้เก่ง
ป้าจ๋า
มาพรุ่งนี้เป็นไข้
แกจะทำอะไร
ใจเนี่ยใจจริงๆพี่ตูนงองอเย้
ตอนนี้ค่ะกับข้าวมันเป็ดรัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วทำไมอยู่ในปากนะ มีอะไรบ้างครับคุณน่ากินมากเลย
อันนี้กุ้งปลา อันนี้หอยจ้อค่ะ
หอยจ้อเลยนะหอยแครงแฮมแฮม
อันนี้
ปูหนึ่งมันจะกระแทกกันหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่รู้
จี๊ดจ๊าด ฮะ
ไม่รู้
จี๊ดจ๊าด น้ำพริกจี๊ดจ๊าด ตอนนี้มีอะไรมาใหม่เพิ่ม
หอยค่ะ
หอยแมงภู่ แล้วก็มีหอยเชลล์ปลาหมึกย่าง แล้วก็นี่พี่กิฟย่าง พี่กิฟเป็นคนย่างครับนี่พี่เบลทำอะไรอยู่กับพี่กิฟกับพี่เดือนไปดูดิ
โอ้ไปปิ้งเหรอคะปิ้งเร็วๆค่ะหนูอยากกิน
โอ้โห กุ้งเผา นี่พ่อบ้าน ใจกล้า พ่อบ้านใจกล้า
ดูนะคะหอย ต้องใช้ไม้จิ้มฟัน
ไม่ต้องมือเลย แต่ก่อนกินไม่เป็นตอนนี้นี่กินเป็นทุกอย่างเลยนะเขาพร้อมจะเล่นน้ำ ตอนนี้มีคนมาเสิร์ฟทับแล้วนะคะ
จะกินกุ้งค่ะ
เป็นไงรสชาติ
ได้เลยค่ะ
ทุกอย่าง ดูสิ ทีมงาน นี่ต้องชมคนนี้ฮะคนนี้เป็นแม่ครัว กับคนนี้ค่ะ อันนี้นอกจากเป็นแม่ครัวแล้วเป็นแม่น้ำพริกด้วยนะฮะ
เฮ้ แม่เล้าค่ะ
เฮ้ย พี่เบลเป็นไงพี่เบล
อร่อยครับ
เยี่ยมเยี่ยม ฟังเอาไว้ใส่ใจได้
แค่มองใส่มองเลยทั้งป่า ใส่ใจอ้ายนี่นะที่พาไปกินแกงหน่อไม้ที่พาไปเลี้ยงควา และขี่รถไถนา แต่ไอ้ก็สัญญา
ว่าจะไม่
ว่าจะไม่เปลี่ยนแน่นอนนะ
แน่นอน ถ้าเข้ามาหา กัน ตื่นเช้ามาจะเล่นดนตรีเลยฮะฮะ น้องแกงตื่นเช้ามาก็เล่นดี ใช่ไหมคะทำไมยิ้มเท่ขนาดนี้ฮะ เย่ เย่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 
น้ำพริกกินอะไรคะ
ข้าวต้มปลาหยอก
อร่อยไหมคะ แต่ตอนนี้เราฟังเพลงกันอยู่ แต่มาดูคนนี้สิ อัปปะก้า
ยก
เออ เออ
เย่เย่ดิสเตลดิ้ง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 ยกก่อนยกก่อนหนูยกก่อน
เออ ดิ้งดิ้งดิ้ง อันนี้ทำอะไรครับลูก ทำอะไรครับ
ขอพรพระเจ้าดูสา
ขอบคุณพระเจ้า ดู ไม่ผมเต้น
เข้าปาก เข้าปาก หน้าเครียดเลยลูก
ไม่ยิ้มเลยเหรอลูก
ร้อนมั้ง แหมเก๊กหน้าใส่กล้องเลยอีกโอ้โห เป็นยังไงบ้างคะทีมนี้คะ
ได้เล่นน้ำค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะแล้วก็ได้ขี่เป็ดแล้วก็ได้เล่นสไลเดอร์ตูม
โอ้โหมันไหมอาหารเป็นไงอาหาร
แล้วอะไรอีกคะ
อร่อย
ทุกมื้อเลยเปล่าไปถามพี่ๆแต่ละคนนี่เป็นไง
อร่อยไหมคะ
อะไรคะ อร่อยอร่อย
แม่ สนุกไหมคะแม่
สนุกสิคะ ไม่สนุกจะมาเที่ยวเหรอคะ
เร็ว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 ถามพี่ๆเขาเร็ว
พี่ก้อยสนุกไหม
สนุกค่ะ สนุกมาก
พี่กิฟสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
เป็นไงเจอปลา
พี่แมวสนุกไหมคะ
ปลาอะไรคะ สนุกค่ะ
ปลาเข็ม พี่นิดถ่ายรูปไปกี่ใบคะ
เจอเต่ากะ
ฮะพี่นิด
คะ
ถ่ายรูปไปกี่ใบคะ
100 กว่าค่ะ
โอ้แค่100เองเหรอไม่ได้ แล้วครั้งหน้าพามาเที่ยวอีกไหมคะ
ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามช่องเราทุกจานะคะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ